เนี่ยหม่องนี้มันเนินบ่ปานใดนี่ เนี่ย พ่อใหญ่บ่คักใจเพิ่นอยากมาเบิ่งเองเนี่ย มันบ่แม่นหม่องนี้ หาฮอยติล่ะ หาฮอยล้อรถ มื้อวานก่อนข้อยมาเบิ่งอยู่ พ่อใหญ่เพิ่นบ่สะใจ มันมีฮอยล้อรถ ใส่ล่ะพ่อใหญ่ คือหาบ่พ้อ นี่ล่ะ ข้อยคิดว่า เนี่ย ฮอยล้อรถนี่ นี่ นี่ดิ พ่อใหญ่ ฮอยตัวนี้ นี่ดิ เนี่ย ฮอยอันนี้ เนี่ย เริ่มจากนี่ไปนี่ นี่ดิ ฮอยเนี่ย เนี่ย เนี่ย ลงไปเนี่ย เนี่ย นี่ดิ ฮอยล้อรถข้อยตัวนี้ นี่ดิ เนี่ย ไสจะว่าบัดทีนี้ ข้อยลงเสียงติ
เออ
เพราะว่าข้อยหักออกเด้
นี่แหละล้อรถ
เออ ตอนแรกข้อยลงมาเสียง พอข้อยหันมา พอเห็นรถเจ้าของตกขอบถนน ก็เลยหักล้อรถลงนี่ นี่ดิ มันค่อยๆ ลงนี่
นี่ดิ
นี่ดิ มันก็มาลงนี่ล่ะ ใส่เห็นฮอยอันรถอันนี้บ่ เพราะว่าข้อยหักรถให้มันตรงมา แต่บ่เห็นฮอยมันทิ่มลง
โอ้ย มัน
เอียงลงติเฮ้ย
ฮอยล้อ
ข้อยก็ว่าแม่นตอนแรกมันเอียงอยู่ เออ ตอนแรกมันเอียงอยู่ บัดนี้ข้อยหักล้อรถลงเด้ ความคิดข้อย ข้อยหักล้อรถลงตรงเด้พ่อใหญ่ แต่มาเบิ่งฮอยบัดฮอยตรง บัดนี้เจ้าของเห็นทางแล้ว เอ้า ย้านรถพลิก ก็เลยหักตรง บัดคือบ่เห็นฮอยตรงเนี่ย เห็นล้อรถยาวมานี่ เนี่ย ซาก เศษซากเพิ่น อันนี้แตก ลังก็แตก พ่อใหญ่ มุมซ้าย ที่ลังมันแตก เนี่ย เนี่ย หน้ามันมาฮอดนี่แล้ว หน้ารถนั่นน่ะ แต่มันเหมือนดอยลงทางนี้แม่นบ่ แล้วมันก็โค้งไปนี่ดิ โค้งมานี่
นี่ดิ
มาคาอยู่นี่
คาอยู่นี่
คาอยู่นี่แล้วรถก็บ่ไหลเด้ เนี่ยข้อยนอนอยู่นี่ จากรถมาว่าหนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ล่ะ ที่ข้อยฮอยอัน ข้อยนอนอยู่แถวนี้ หันหัวไปทางทิศตะวันตกนี่ เนี่ย มันบ่ค้ำเด้ล่ะ บ่อยากว่าแปลกใจว่าเป็นหยังอันรถมันบ่ไหลมาใส่ข้อย เนี่ยรถมันคาหม่องนี้ล่ะ เพราะว่าตอนนั้นข้อยสลบอยู่
นี่ข้อยนอนล้อมันอยู่นี่ สมพรบ่ไหล
หึ
นี่ล้อมันสิอยู่ประมาณนี้
แม่นอยู่บ่
ล้ออยู่ พ่อใหญ่ ลานพานนี่ สมพรแม่น
ไปเบิ่งภาพใหม่ก็ได้ที่ถ่ายไว้นั่นน่ะ พ่อใหญ่ว่า โอ้ย งึดหลาย มันรถบ่ไหลใส่เพิ่นว่า รถมันตี มันลงดอยๆ ดอยๆ ลงมาทางนั้นบ่
หัวมันอยู่นี่
ดอยมา ดอยมา บัดนี้จั่งได้มาโค้งเข้านี่ แต่ว่าตอนดอยลงข้อยว่าข้อยหักตรงลงแล้ว หลังจากนั้นข้อยบ่ฮู้เมื่อแล้ว
แม่นดอก นี่
แต่ว่าข้อยน่าจะมาตามรถโดยที่แบบบ่ฮู้เมื่อแล้ว
รถ
พอมาชนตรงนี้ ข้อยก็น่าจะลอยมานี่
รอยล้อรถลงมานี่
เพราะว่ามันมีแนวกระแทกหัวกระแทกหยัง
พอลงมานี่ปุ๊บ
เพิ่นมาสันนิษฐาน พ่อใหญ่มาสันนิษฐาน
ลงมานี่
นี่เศษซากไอ้หลังแตก นั่นฮอยล้อรถมา
ล้อข้างเทิงนี่ก็เลยเวี่ยง
ฮอยล้อรถมานี่
เข้าทางนี้ข้างซ้าย
ฮอยล้อรถมานี่แล้วบัดนี้ บัดทีนี้ไอ้ข้างหน้ารถนี่มันเอียงลงนี่ แม่นบ่พอเอียงลงนี่มันก็เลยตวัดไปพู้น
ตวัดมานี่แล้วนี่หัวเสียบเข้านี่มันก็เลยมุมซ้ายนี่ที่มันเป็น
พู้น บุญมอ
พอเสียบมานี่ปึ๊บ
เออเพียงแอวพ่อใหญ่พู้นเดะความสูงเจ้าคิดเบิ่ง
รถตวัดมานี่เห็นบ่คนก็ได้ปลิว
ความสูงถนนมันเพียงแอวพ่อใหญ่เดะนี่
คนปลิวไปพุ่น
เลิกเดะนี่ พอมันเข้าข้างถนนปึ๊บข้อยก็จะลอยมานี่แหละ แต่ว่ามันบ่รู้เมื่อแล้วข้อยนั่น แต่ว่ารู้สึกเจ็บหัวรู้สึกเจ็บหลังน่ะรู้สึกเจ็บอยู่ แต่ว่าตามันมึนบ่ได้ ตอนมึนตาขึ้นนั่นอ้าวรถมัน
แต่ว่าไคแน่ช่วงฝนมันตกหน่อยหนึ่ง
เออ มื้อก่อนหน้านั้นฝนมันตกดินมันบ่แข็งปานใด
ดินมันบ่แข็ง
มาบ่แข็งก็เจ็บอยู่เด้อ เอาส่ำนี้ล่ะพ่อใหญ่พอแล้ว มาเบิ่งลาดเลามื้อนั้นบ่ได้มาเบิ่งวันพ่อใหญ่ไปขายของข้อยก็ไป
โอ้แล้วครับนี่
มื้อนี้สิไปหาหมอบัดนี้ ไปพ่อใหญ่ไปหาหมอ